สวัสดีครับ ผมเอ็กอุดรปากแปรนะครับ
สวัสดีครับ ผมเอกอุดรปากแปรนะครับค่ะ
ตอนนี้ได้ครับกาได้อาวุธแล้วนะครับนี่กาซิมีบัก มีดอิโต เล็กคือครับบูหูจะว่ายิ้มมาอย่างครับ เอาใส่ได้คือกันครับ <laughs> เอานะครับเดินกันเลยครับเนี่ย ครับโอเคครับเดี๋ยวเสร็จล่องมือครับนี่ โอเค ต้องมีบัก มีดอิโต มีอิโต มีน้อยหมายก็มาอย่างเดียว ตอนนี้นะครับนี่ นี่ครับวัดร่องมือครับไม่แรกไม่ได้ไม่ที่สองก็ต้องได้ครับ ครับลองมือครั้งแรกประมาณนี้นะครับนี่ วันนี้นะครับนี่ก็ลองลองมือครับหายเงาลองมือ อาจจะได้แล้วมั้งครับ ตอนนี้ก็คือขุดไปทางนะครับ เพื่ออย่างไร นับต่อไปครับ เล็กทุกการครับ โอ้เนี่ยเดียว ผมรีบมานี่ ครับ ผมโอเคครับโอเคครับโอเคครับตอนนี้การจะฮ้อนผมผมน่าจะชื่นครับ โอ้ยน้องครับ ขอบคุณครับขอเวลาจังไหมครับกินก่อนครับไปเดี๋ยวจังไหนต่อครับ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กด
กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่ซอกคอด้วยนะครับ
เออ
X อุดรปากแปรนะครับ
เออเออนั่นเป็นสโลแกนแกงปากแป้ว
อ๋อ
ปิดกากบาท